สวัสดีครับวันนี้เอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับผม วันนี้ผมมารีวิวตัว Everest 10 ก็คือ Everest ที่เราแต่งอยู่ตอนนี้ว่ามีณเวลานี้ครับวันนี้วันที่ 27 ครับเดือน 3 ปี 62 คือเรามีแต่ง Everest ให้ลูกค้าตอนที่เห็นอยู่เนี่ยคือ 4 คันอันนี้ของเราหมดเลยนะครับตัวนี้ตัว 10 นะครับอ่ะลองให้ดูก่อน นี่ครับ แม็กขอบ 20 หมดเลยนี่นะครับแม็กขอบ 20 นี่คันหนึ่งครับสีดำ10แม็กขอบ 20 คันนี้เป็น Titanium Plus ครับ เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่4คันรอแต่งอยู่จะส่งมอบประมาณปลายเดือนนี้ครับคันนี้ข้างหน้ากระจังหน้าเราเอาไปทำสีอยู่นะครับกันชนด้านล่าง เราส่งทำสีด้านบนอยู่ครับด้านบนโชว์รูมเราถ่ายให้ดูก่อนว่าเรา พร้อมขนาดไหน นี่ครับผมจัดให้ คือก่อนหน้านี้มีปล่อยไปแล้ว3คัน ก็คือตอนนี้ก็จะรอปล่อยอีกนะครับอีก4คันเอเวอเรสต์กำลังรอปล่อยอยู่ครับมีอะไรมาพูดคุยกันได้นะครับนี่เรียงครับ นี่ครับ4คันตัวนี้ Titanium Plus Titanium Plus นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Trend อันนู้นเป็นเทรนนะครับสังเกตไหมไม่แตกต่างกันเลยอันนั้นห้องเคลือบแก้วของเรา อันนี้ที่ล้างรถเรากำลังอยู่ที่ล้างรถห้องพ่นกันสนิม นี่ครับ ด้านนี้ นี่ตัวเทรนนะครับ รถทุกคันเราใส่พรมให้หมดนะครับสังเกตไหม นี่ครับทุกคันเราแต่ง คันนี้ล็อก ไม่เป็นไร ลองดูคันแดง นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คันดำ ทั้งสองอันทำสีกาไฟนะครับ กระจังหน้าเป็นกาไฟหมด นี่คันหนึ่งครับคันนี้ใส่สเกิร์ตชุดแต่งคือการแต่งของผมคืออย่างนี้ครับคือแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าจะต้องการแบบไหนคือเราแต่งได้หมด4คันที่จอดเนี่ยครับคือแต่ละสไตล์กันเลยมีเทน2คันที่แต่งแบบสไตล์ใกล้เคียงกันแต่แม็กทุกคันแม็กเห็นไหมครับตัวเทนผมก็แบ่งเป็นขอบ20ให้ ทั้งหมด คือรายละเอียดโทรมาพูดคุยกันครับผมว่าชอบแบบไหนเดี๋ยวเราจัดให้แบบที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้ว อันนี้ผมมารอล้าง3คัน1 2 3นี่คือแต่งเสร็จแล้วรอล้างอยู่เหลือคันนี้เดี๋ยวรอประกอบ กันชนเข้าแล้วก็ใส่กระจังหน้าก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเหลือใส่คิ้วล้อใส่อะไรใส่ชุดแต่งบางส่วนอันนี้4คันนี้ที่จะปล่อยคือสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วจะมีตัวคันที่จะปล่อยต้นเดือนอีกก็ทยอยเริ่มแต่งกันละครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีนึงวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เป็นรายคันรายคันให้ดูอีกทีนึงว่าแต่ละคันมันแต่งอะไรไปบ้างวันนี้มาอัปเดตว่าเรา เนี่ยที่จอดอยู่เนี่ยคือเรากำลังรอแต่งอยู่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ